อ่ะค่ะวันนี้ค่ะทั้งสามคนมาในเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาเรื่อง Friendshit Forever ครับเพื่อนสนิทพิษสหายครับ
Friendship Forever ค่ะ พิษสหาย
ใช่
หาย
ใช่
ชอบชื่อเรื่องมากเก๋มาก Friendshit Forever
เนื้อคำพูดมันแบบดูเล่นคำดูอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ก็เรื่องนี้เกี่ยวกับเนี่ยครับ
อืม
ผู้หญิงทั้งสองคนนะครับ ก็
ค่ะ
เออเป็นเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันที่เคยรักกันแล้วก็เชื่อใจกัน ไว้ใจกันสุดๆ แต่ว่าวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
ก็เลยตามตามชื่อเรื่องค่ะ Friendship
ใช่
Friendship เลย
มัน feel เหมือนแบบ หักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบล้างแค้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ ก็จะเห็นใน trailer บ้างแล้ว
แต่ว่าล้างแค้นไม่ได้แบบใช้แบบใช้ใช้ปืนใช้อะไรใช้ผู้ชาย
ใช่ผู้ชาย
เออ
มันเป็นมันเป็นแบบ another level
เราก็เลยต้องไปเป็นอาวุธให้เขาอะครับ
เราไม่อยากเป็นเลยมั้ง
เพราะเราเพราะเรามีของอะครับก็เลย
เราดูอยากเป็น
ใช่ครับ คือมีดเนี่ยมัน
รำคาญมันอะทำไงดีอะหนูอยากกลับบ้านแล้วอะ
ฮะ เราเรารำคาญหนูแล้วพี่
พี่เป็นคนที่
รำคาญมึงอะค่ะ
รำคาญหนู
พี่เป็นคนที่จริงใจที่สุดในการสัมภาษณ์
พี่รำคาญหนูเหรอครับ
ไม่อยากแบบยืนอยู่ตรงนี้กับมันแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวน้องเขาน้อยใจไป
ใช่ปกติเขาใช้มีดกันใช่ไหมครับมีดไม่แน่ใจว่ายาวกี่นิ้ว
ค่ะ คิดนิ้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เข้าเข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่องแล้ว
ขอโทษ ขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษจริงๆ ไอ้นิวออกไปก่อนดิ
อยู่อยู่อยู่มาแน่เลยมามามาโอเค เรื่องนี้
ใช่ใช่
เออ
แซ่บแค่ไหนดูจากเสื้อทั้งสองคนเลย
แค่ไหน
เสื้อผมเสื้อผมแบบอย่างเรียบร้อยเลยอย่างจะเรียบร้อยเลย ถามบ้างครับ
ตอนแรกมุกคิดว่าอันนี้คือแบบโป๊ว่าโป๊เจอพี่แพทได้อยู่เดี๋ยวนี้คือเบา
ไม่จริงๆคติประจำใจก็คือ
ค่ะ
เราเก่งไม่เท่าเขาไม่เป็นไร เราต้องโป๊กว่าเขาให้ได้
อันนี้ขออันนี้
ความแซ่บเข้าสู้
พอกันค่ะสองคนเชิญ
อันนี้ขออนุญาตพี่หรือยังเนี่ยใส่ชุดนี้
พอพอแล้วพอพี่พี่ด้วยพี่
อ่ะมึงไปคุยกันสองคน
อ่ะเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่ะสำหรับมุกคือแบบพลิกบทบาทมากค่ะเพราะว่ามุกไม่เคยเล่นเรื่องที่ออกแนวแบบร้ายๆฟาดฟันเลยมุกเล่นมาแต่แบบ
อืม
romantic comedy ซะส่วนใหญ่ค่ะอันนั้นก็เป็นแบบช่องที่ถนัดอันนี้คือทางที่ไม่ถนัดก็เดี๋ยวต้องแบบทำการบ้านเพิ่มอีกเยอะเลย
ใช่
ส่วนนิวในชีวิตจริงอาจจะถนัดอะไรแบบนี้ แต่ว่าอ่ะเขาอาจจะไม่เคยมีผลงานอะไรที่มันแบบรุน
ออกมาเป็นประจักษ์
ไอ้ยรู้ได้ไงวะ แพทแพทรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่นิว
อันนี้เคยเพิ่งเคย
พี่นิว
อันนี้คือเพิ่งเลิกเคยเพิ่งเรื่องร่วมงานกับแพท
อะไรลิ้นมันอะไร
ตื่นเต้นไง อันนี้คือ
ใช่ใช่เพิ่งร่วมงานด้วยกันครั้งแรก
คือเคยเพิ่งร่วมงานกับแพทครั้งแรกแต่ว่าแพทคุยกับนิวคือแบบ นิวว่าเฮ้ยสวัสดีแพทสวัสดีนิวอ้าวยังยัง คุย
เออ คุยกับหมาคนละ
คุยกับหมา
คุยกับหมาดีค่ะ
เสียง
คุยกับหมาคุยดีดีมันผมเลยบอกว่าผมอยากเป็นหมาเลย <laughs> คุยกับหมาดีดี นี่คือการร่วมงานกับแพทครับ
เอ็นดูแต่ว่าเขามีซีนแบบ love scene กันตั้งแต่วันแรกที่เจอ
เออ
ใช
ใช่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 พี่กูบอกว่าให้ทำลายกำแพง
่
เป็น
ทำลาย
บอกว่า
กำแพงกำแพงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เกิน
ทำไม ในรถอะแม่
โอ้โห
ในอุณหภูมิสี่สิบองศาน่ะ
ก็คือแซ่บแน่นอนรับประกัน
ใช่
ร้อนแบบโมโหอะมันหงุดหงิด
ฮอตไงฮอตเลย
งดงดหงิดอากาศ
งุนงิดลูกอย่างเงี้ย
เอาไง
นี่ไงเราอ่ะ
อ่า เอาละ
นี่ไงเราอ่ะบิวอ่ะเราบิ
เออ
เห็นปะ
วอ่ะเออ
เหนื่อยแล้วอะ
เห็นปะคนกันเองสนิทแล้ว
ตกลง character ยังไงนะ
จริงๆแล้วก็เราจะถามว่าจริงๆจะถามว่าเรื่องนี้หนักใจอะไรกันมากที่สุด
หนักใจอะไรมากที่สุด
หนักใจแบบเพื่อนร่วมงานค่ะ
อาจจะได้คำตอบในระดับ
หนักใจแบบค่ะเออ
ตอนนี้เหมือนได้คำตอบแล้ว
แต่ทุกคนชี้มาทางนี้เนาะบอกไม่รู้อะ <laughs> ชี้มาทางนี้
สงสารนิวมากเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะสนุกแหละเพราะว่าทีมงานจริงๆแล้วคือถึงคือเราไม่เคยเล่นด้วยกันแต่ว่าเคยเจอกันมาบ้างอยู่แล้วครับกับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มุกเองเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วอะไรเงี้ยกับน้องบุญที่แบบเพิ่งมาใหม่ก็เป็นแบบคนที่
ใช่ ค่ะ
friendly กันมาก
เออน้องบุญเออบุญโอเคเลยแบบว่า
ใช่น่ารักมาก
ใช่
แบบว่าน่ารักมาก nice มาก
จริงๆอย่างเรื่องเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีความพลิกมาร้ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ไลน์ให้เห็นแบบไม่ไลน์แบบตั้งใจให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ร้ายแบบ ชัดเจน
ให้ทราบร่วมร่วมไปพร้อมๆกันกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แจ้งให้ทราบก่อน
อันนี้เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ป๊าด
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว
คิดว่าจะเป็นปีหน้า
อ่า
ปีเดี๋ยวเขาจะถามอีกปีหน้าแล้วมึงมาขึ้นปีนี้ทำไม
ก็แบบไม่รู้อ่ะ
ไม่กูจะจะสัมภาษณ์
ใช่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 
ถ่ายปี
จบไหม
เออ
นี้ถ่ายในปีนี้
อ๋ อ
อ่าเออถ่ายทำปีนี้
ก็จะได้มีอัปเดตให้แฟนๆได้เห็นภายในปี
เอาไม่ครับถ่าย
ไม่เขาอยู่แกรมมี่จริงป่ะคะ
นี้ อยู่อยู่อยู่มานานแล้วด้วย
เขาซื้อตัวมาเธอเขาซื้อตัวมา
อ๋ออ๋อเป็นน้องใหม่ที่เซ็นเข้ามาพร้อมบุตรเนาะ
ใช่
ใช่อันนี้
เหมือนเขาซื้อนักกีฬาฟุตบอล
ใช่เพิ่งเข้ามา
เด็กใหม่ล่าสุด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเคเด็กใหม่
ก็ก็ก็
แต่นี่เขาบอก
แต่เป็นกองไหนไม่รู้
เขาเขาบอกมาแล้วนะว่ามุกวรณิตนี่คือลูกของคุณนิวเลยนะ
ใช่เออก็พี่นิวไปสัมภาษณ์วันก่อนว่าแบบ
อ๋อ
พูดเองนะเนี่ย
อยากได้มุกเป็นลูก
เหรอ
เออใช่
จำไม่ได้ขอโทษทีอ๋อใช่เขาถามเขาถามว่า
พี่ ค่ะในค่าย
เตมีเจมมีนายเป็นลูกแล้วนิวอยากมีใครเป็นลูก
ค่ะ ค่ะ
อืมนิวเลยบอกว่าน้องมุกครับ
เออทำไม
นี่
เออแพทกลัวเขาจะจับมือกันไหม
อ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ไอ้นะคะ
เขากลัวว่าเขาจะแบบ
เขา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 เป็นความบอกว่าจะจับมือ
เขาจะทำอะไรก็ทำเลยตามสบาย <laughs> เอาเลย
เราพร้อมสู้หรือเปล่าเรา
ไม่ฮะ
บรรยากาศในกองถ่ายอาจจะแบบ
หนูอยากกินข้าวเงียบๆนี่อะไรใครจิ้มอะไรเนี่ย
ก็วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าจะไม่น่าจะได้เงียบ
ไม่น่าจะได้
มุกว่าเรื่องเนี้ยสง
ใช่
ทั้งวัน
สงสารพี่แพทค่ะเพราะว่าทุกคนจะเป็นแบบโอ๊ย
อ่า
แบบ extrovert ขั้นสุด
จะ extrovert เหมือนเป็นแก๊งรวมตัวคนสมาธิสั้นอยู่ด้วยกันนะคะ
ใช่
ใช่เหมือนแบบเรื่องนี้ไม่เคยพูดกันจบเลยแล้วมันไปเรื่องใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบ
ยังไง
ฮะอ่ะ
ยังไงนะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้อะไรเลย
แสดงว่ากว่าจะปิดกล้องนี่เราน่าจะได้หลายเรื่อง
หนูกลัวจะไม่ได้อะไรเลย
แต่จะรอติดตามในโซเชียล
ค่ะ
อ๋อ
ว่ามีอะไรมา ลองฟ้องโซเชียลดู
ลองฟ้องอ๋อเฮ้ย
ใช่ลองฟ้อง อ๋อลอง
ให้โซเชียลลงโทษเขา
มีประโยชน์ว่ะ
ใช่ไหมเออ
พี่นิวเงียบเลยทีเนี้ย
เราต้องหาพวก
<laughs>
อ๋อฟ้องฟ้องได้เลยฟ้องได้เลย
เออ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้อ่านอยู่แล้วฟ้องได้เลย <laughs> ไม่เล่นไม่เล่น
แล้วเราเราก็จะมาเจอกันตามวงสาย
อะไรนะครับ
ถ้าไม่ได้อ่านก็จะมีคนมาอ่านให้ตามวงสาย
มาเจอ
อ๋อ
พวกพี่นี่แหละ
อ่ะ ฝากดีกว่าค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับกับเรื่อง Friendshit นะครับ
Forever
Friendship Forever
Friendshit Forever ครับผมเพื่อนสนิทพิษสหายครับก็เรื่องนี้รับรองว่าแซ่บแน่นอนเพราะว่ามีแพชชานิดครับแล้วก็
ฮะ
ใช่แล้ว
มีมุกโบราณิชด้วยครับ
โหเหรอ
ครับผมแซ่บ
คุณการันตีด้วยพวกเราเหรอ
แซ่บแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สองทุ่มครึ่งนะครับทุกวันจันทร์อังคารครับผม
ยังไม่มายังไม่มีค่ะ
ฮะ